สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ชื่อพี่มะปรางนะคะ
พี่ชื่อพี่จิ๊บค่ะ
วันนี้พี่ทั้งสองคนจะพาน้องๆมารู้จักกับกิจกรรมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออม ที่จะแฝงทั้งความรู้และความสนุกเข้าไป วันนี้ค่ะจะพาน้องๆมาเสริมทักษะและรับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน
แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับกิจกรรมเกมนะคะ พี่ๆอยากจะชวนทุกคนเตรียมความพร้อมที่จะไปฝ่าฟันภารกิจพิชิตออมของเราเนี่ยค่ะ ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยที่ 1 นะคะ คือเรื่องของการเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นค่ะ และตัวช่วยที่ 2 คือเรื่องของการบันทึกบัญชีแก้มลิงค่ะ และตัวช่วยที่ 3 เรื่องของการออมให้เป็นนิสัยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก่อนที่น้องๆจะเลือกซื้อของอะไรค่ะ น้องๆเคยถามตัวเองกันไหมคะว่า ของสิ่งนี้จำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วจะเป็นอะไรไหม หรือถ้าไม่มีมีอย่างอื่นทดแทนได้หรือเปล่า รอก่อนได้ไหม เริ่มจากมาดูกันก่อนว่าของใช้ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะน้องๆ สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน ก็คือของใช้ที่จำเป็นและของใช้ที่ไม่จำเป็น ของใช้ที่จำเป็นคือของที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ณสถานการณ์นั้นๆ ไม่มีไม่ได้ หาอะไรมาทดแทนไม่ได้ ตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าเรามาโรงเรียน ต้องใช้สมุดจด เพื่อที่เวลาที่เราเรียนไปมีอะไรต้องบันทึกเราก็ต้องจดลงไป ถ้าไม่มีสมุดจดบันทึกก็ไม่ได้เหมือนกัน แบบนี้ถือว่าสมุดจดบันทึกก็จำเป็นต่อการที่เราจะมาโรงเรียนนั่นเอง
ส่วนของใช้ที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็คือของใช้ที่เราเนี่ยสามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ หรือรอก่อนก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบซื้อในตอนนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ น้องๆไปโรงเรียนพกปากกาสีที่หลากหลายไปด้วย สามารถจดให้มีความสวยงามมากขึ้น แต่จริงๆแล้วก็สามารถใช้ปากกาสีน้ำเงินเพียงสีเดียวก็จดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ ปากกาสีที่หลากหลายก็ถือได้ว่าเป็นของใช้ที่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะสามารถใช้สีเดียวเพื่อทดแทนได้เช่นกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ของใช้ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ย จริงๆแล้วจะมีความแตกต่างกันไปตามบริบทสถานการณ์และช่วงเวลาของแต่ละคนค่ะ
การเลือกซื้อของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเราสามารถตัดสินใจซื้อของอย่างมีเหตุผลได้ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ลดการซื้อลง เราก็สามารถประหยัดเงินได้เหมือนกัน เงินออมของเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายค่ะ เราก็จะมีเงินส่วนนี้สามารถเตรียมเอาไว้ใช้จ่ายได้ หลังจากที่เราแยกแยะของที่จำเป็นและไม่จำเป็นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายกันค่ะ เราจะเรียกบัญชีนี้ว่าบัญชีแก้มลิง และวันนี้ค่ะพี่ๆจะพาน้องๆไปรู้จักกับการลงรายการในบัญชีกัน ก่อนอื่นค่ะพี่ขอสำรวจก่อนว่ามีใครจดบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วบ้าง มีไหมเอ่ย ถ้าใครจดอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะพอรู้กันว่าบัญชีเนี่ยคือการที่เราบันทึกรายการการใช้เงินของเรา เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว และตอนนี้เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ คราวนี้เราจะมาสนุกกับการจดบันทึกบัญชีแก้มลิงกันค่ะ บันทึกบัญชีแก้มลิงนะคะ ที่เราเรียกว่าแก้มลิงเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาที่ลิงกินอาหารหรือกินกล้วยเข้าไปนะคะ เขาจะเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มก่อน แล้วค่อยๆนำอาหารออกมากิน เปรียบเหมือนกับการออมเงินไว้ เวลาที่เราได้เงินมาค่ะ แล้วเก็บไว้ก่อนส่วนหนึ่งสำหรับของที่เราอยากได้ ช่วยให้เราเนี่ยนะคะ คิดก่อนใช้ว่าของเนี่ยจำเป็นไหมก่อนที่จะจ่ายออกไป และทำให้เรารู้ว่าเงินในบัญชีของเรานะคะ มีมากน้อยแค่ไหนด้วย
และหน้าตาของบัญชีแก้มลิงเป็นแบบนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยรายการต่างๆทั้งหมด 5 ประเภทรายการด้วยกันนะคะ และแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง พี่ๆจะพาไปทำความรู้จักกันทีละรายการเลยค่ะ รายการแรกนะคะคือรายรับค่ะ รายรับเนี่ยคือเงินที่เราได้รับมาไม่ว่าจะเป็นจากไหนก็ตามค่ะ อย่างเช่นว่าแม่ให้มาได้เงินค่าขนมไปโรงเรียน หรือว่าไปช่วยงานแล้วได้ค่าจ้างค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือเงินออมค่ะ เงินที่เราเก็บไว้หยอดกระปุกฝากคุณแม่หรือฝากธนาคารค่ะ เงินออมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่กับการฝากธนาคารอยู่กับคุณแม่ หรือเงินที่เราหยอดกระปุกไว้ ก็ยังคงเป็นเงินของเราอยู่ค่ะ รายการที่3ก็คือรายจ่ายจำเป็นค่ะ รายจ่ายจำเป็นเนี่ยก็คือเงินที่เราใช้จ่ายออกไปเพื่อซื้อสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตหรือการใช้งานค่ะ และรายการที่4นะคะก็คือรายจ่ายไม่จำเป็นค่ะ รายจ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยคือเงินที่เราใช้จ่ายออกไปสำหรับสิ่งของที่เราอยากได้ เป็นของที่มีความฟุ่มเฟือยและอาจจะไม่มีประโยชน์หรือไม่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตค่ะ และรายการที่5นะคะก็คือเงินคงเหลือค่ะ เงินคงเหลือเนี่ยคือเงินที่เราเหลือไว้กับตัวเอง หลังจากที่เรานำรายการรายจ่ายต่างๆ ที่เราใช้จ่ายออกไปนำไปหักออกจากรายรับที่เราได้รับมาค่ะ
จดบันทึกบัญชีแก้มลิงจริงๆนั้นไม่ยากและก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เราจดบันทึกรายละเอียดในช่องรายการ และเลือกเติมจำนวนเงินให้ตรงตามประเภท เช่น รายรับ รายจ่ายจำเป็น รายจ่ายไม่จำเป็น หรือเงินออม โดยอย่าลืมบวกและลบคิดคำนวณเงินคงเหลือในแต่ละรายการด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ ในบัญชีจะมีช่องรายการ ซึ่งเราจะใส่รายละเอียดทั้งหมดในช่องนี้ เช่น แม่ให้เงินมา 200 บาท เราจะเขียนว่าแม่ให้เงินมาในช่องรายการ และเราจะลงช่องรายการไหนดี รายรับ รายจ่ายจำเป็น รายจ่ายไม่จำเป็น หรือเงินออมดีคะคำตอบก็คือเป็นรายรับนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรารับเงินจากแม่มาใส่ไว้ 200 บาทที่ช่องรายรับ เท่ากับตอนนี้เรามีเงินคงเหลืออยู่ 200 บาท ใส่ที่ช่องเงินคงเหลือ เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่าเราควรจะออมเงินก่อนใช้ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะลองฝากเงินไว้ 50 บาท เราจดช่องรายการว่าฝากธนาคาร และใส่ในช่องเงินออม 50 บาท ตอนนี้เรามีเงินคงเหลือเท่ากับ 150 บาท คิดยังไงถึงได้ 150 บาท ให้คิดจากเงิน 200 ในช่องคงเหลือก่อนหน้านี้ ลบด้วยเงิน 50 บาทที่ฝากธนาคารเอาไว้ เท่ากับว่าตอนนี้ค่ะ เรามีเงินอยู่กับตัวเอง 150 บาท ต่อมาเราซื้ออาหาร 100 บาท เราจะจดรายการว่าซื้ออาหารและใส่ 100 บาท ในช่องรายจ่ายจำเป็น ตอนนี้เรามีเงินคงเหลือ 50 บาท มาจาก 150 บาทที่คงเหลือก่อนหน้านี้ ลบ 100 บาท เท่ากับ 50 บาทนั่นเองค่ะ จากนั้นหากเราเติมเงินเกม 50 บาท ช่องรายการเขียนว่าเติมเงินเกม และใส่ 50 บาท ในช่องรายจ่ายไม่จำเป็น ตอนนี้เรามีเงินเหลือ 0 บาท มาจาก 50 บาทของเงินคงเหลือในรายการก่อนหน้านี้ ลบกับ 50 บาท เท่ากับ 0 บาทนั่นเองค่ะ
และเมื่อน้องๆนะคะ จดบันทึกบัญชีแก้มลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้น้องๆเริ่มเห็นว่าน้องๆใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง มีสิ่งของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นมากน้อยแค่ไหนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราจะคิดก่อนซื้อของ และรู้จักการออมก่อนใช้ค่ะ เหมือนกับลิงนะคะ ที่กักเก็บอาหารไว้ในกระพุ้งแก้มค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเอาออกมากินนะคะ แต่คราวนี้เรามาดูที่แก้มของลิงทั้งสองข้างกันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าแบ่งแก้มข้างซ้ายออกมาเป็นเงินออมเผื่อฉุกเฉิน เอาไว้ใช้สำรองกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในแบบที่ไม่คาดคิดเลยค่ะ ส่วนข้างขวานะคะ แก้มข้างขวาของลิงเนี่ยถือว่าเป็นเงินออมที่ใช้ไปกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ วางแผนไว้ว่าอยากจะใช้ในอนาคตค่ะ ซึ่งจะเป็นการฝึกให้เรามีนิสัยการออมนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ นักจดบันทึกบัญชีแก้มลิงเนี่ยจะต้องมีวินัย ซื่อสัตย์ รอบคอบ และจดทุกรายการที่ตัวเองใช้จ่ายเลยค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรบ้าง แถมยังเป็นผู้ช่วยตรวจสอบสถานะการเงินของเราให้ด้วยนะคะทำให้เรารู้จำนวนเงินคงเหลือค่ะ ซึ่งจะตรงกับเงินที่เราจดบันทึกไว้นั่นเองค่ะ
มาทวน 3 เรื่องที่เราได้เรียนรู้กันค่ะ พี่มีโจทย์มาให้ช่วยกันคิดตามไปด้วย ช่วยพี่คิดหน่อยได้ไหมคะ โจทย์จากเรื่องใกล้ๆตัวของเราเลย ในทุกเช้าที่เราตื่นมาค่ะ เราจะต้องทำอะไร อะไรที่ไม่ทำเนี่ยไม่ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ เพราะว่าทุกเช้าตื่นมาเราต้องแปรงฟันค่ะ เราจะเอา 3 เรื่องที่เราเรียนรู้ไปนะคะ มาเชื่อมโยงกับเรื่องของการแปรงฟันค่ะ สมมุติว่าพี่เนี่ยได้เงินจากคุณแม่มา 100 บาท ให้เอาไว้ใช้สำหรับซื้อของค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อันดับแรกที่คิดว่าพี่จะทำคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อันดับแรกพี่ออมเงินก่อนเลย 20 บาทค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่ก็จะต้องไปซื้อแปรงสีฟันกับยาสีฟันค่ะ เพราะเนื่องจากว่าของเก่าของพี่หมดแล้ว ซึ่งเวลาที่เราจะเลือกซื้อยาสีฟันแปรงสีฟันเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับปากและฟันของเรานะคะ
อืม
ตัวอย่างเช่นค่ะ ตอนนี้พี่มีตัวเลือกอยู่ 2 ตัวเลือกค่ะ ได้แก่ ตัวเลือกแรกนะคะ ก็คือแปรงสีฟันรุ่นธรรมดาค่ะ และยาสีฟันสมุนไพรซึ่งราคาอยู่ที่ 40 บาทค่ะ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือแปรงสีฟันรุ่นพิเศษมีขนแปรงอันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ และยาสีฟันที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ และราคาอยู่ที่ 80 บาทค่ะ พี่ดูแล้วนะคะ ยาสีฟันรุ่นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ที่เหมาะกับปากและฟันของพี่มากๆ และยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยก็ช่วยป้องกันฟันผุได้ดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ขอเลือกซื้อยาสีฟันแบบธรรมดานะคะ ที่ราคานั้นเหมาะสมกว่านะคะ ส่วนแปรงสีฟันรุ่นล่าสุดกับยาสีฟันจากต่างประเทศนั้นพี่คิดว่ายังไม่จำเป็นสำหรับพี่ค่ะ หรือถ้าเราตัดสินใจว่าไม่ซื้อเลย แล้วก็ไปเอาของคนในครอบครัวมาใช้ แบบนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะทั้งแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยเป็นของใช้จำเป็นที่เป็นของส่วนตัว จะต้องซื้อใช้เองไม่สามารถใช้แปรงของคนอื่นมาทดแทนได้ค่ะ
แล้วเมื่อเราซื้อของแล้วนะคะ เราจะต้องทำอะไรนะ ต้องทำอะไรนะจำได้ไหมคะ ใช่แล้วเราต้องมาบันทึกในบัญชีแก้มลิงว่าเราได้รับเงินมา 100 บาทในช่องรายรับ และออมเงินก่อน 20 บาท เราจะมีเงินคงเหลือ 100 ลบ 20 เท่ากับ 80 บาท ต่อมาซื้อแปรงสีฟันและยาสีฟันในราคา 40 บาท เราจะจดลงในช่องรายจ่ายจำเป็น เท่ากับพี่จะมีเงินคงเหลือเท่ากับ 40 บาท คิดจากเงินคงเหลือก่อนหน้านี้ 80 บาท ลบกับ 40 บาท เท่ากับเงินคงเหลือ 40 บาทนั่นเองค่ะ
และนอกจากเรื่องของการเลือกซื้อของใช้ตามความจำเป็นแล้วนะคะ เรามาลองคิดเพิ่มกันอีกนิดนึงค่ะ ในเรื่องของความพอดีและการมีความรู้ค่ะ เช่น เราใช้ยาสีฟันในปริมาณที่พอดีค่ะ ไม่บีบเยอะไป ไม่บีบน้อยไป และไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ระหว่างแปรงฟันค่ะ และถ้าเราดูแลช่องปากและฟันของเราได้ดีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่ารักษาฟันของเราด้วยค่ะ หรือถ้าเรามีความรู้ก่อนที่เราจะเลือกใช้นะคะว่ายาสีฟันอะไรดี ยาสีฟันที่ผลิตจากสมุนไพรก็จะดีกับสุขภาพช่องปากของเราด้วยค่ะ
จากตัวอย่างเรื่องการแปรงฟันน้องๆจะเห็นว่าความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน บนพื้นฐานของความรู้ควบคู่การมีคุณธรรม คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้ไกลตัวและสามารถฝึกทำได้อย่างง่ายในชีวิตประจำวัน และเราสามารถนำความรู้เรื่องนี้นะคะ มาปรับใช้ในเรื่องของการวางแผนการเงินได้อีกด้วย ลองมาทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมนะคะ พอประมาณมีความพอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ได้จากการวางแผนการใช้เงิน การมีเป้าหมายในการใช้จ่าย เก็บออมสำหรับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ หรือมีความจำเป็นต้องใช้ มีเหตุผล ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล โดยดูจากองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องและผลที่จะตามมา ได้จากการรู้จักแยกแยะความจำเป็นหรือไม่จำเป็น มีภูมิคุ้มกัน การเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากการออมเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน และการจดบันทึกบัญชีแก้มลิง เพื่อช่วยให้เราตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีวินัย มีความซื่อสัตย์รอบคอบในการจดบันทึกบัญชี
พี่มะปรางคะตอนนี้น้องๆได้ผ่านภารกิจ2ภารกิจย่อยกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของการเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็น และการบันทึกบัญชีแก้มลิงค่ะ
พี่ๆเห็นว่าน้องๆได้ผ่านการเรียนรู้ มีความรู้มีภูมิคุ้มกันติดตัว พร้อมที่จะไปทำภารกิจกับพี่ๆแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะให้น้องๆนำความรู้ที่ได้รับมาไปใช้กับกิจกรรมไทยพาณิชย์
ภารกิจพิชิตออม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย